ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ สีที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งของชาวจีนคือข้อใด กอไก่ สีขาวนะคะ ขอไข่ ม่วง ขอควาย แดง งองู เขียว สีที่บ่งบอกนะคะ สีที่บ่งบอกถึงความเจริญ รุ่งเรือง และความมั่งคั่งของชาวจีนนะคะ คือ ข้อใด ซึ่งนักศึกษาต้องตอบว่า สีแดงใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเทศกาลตรุษจีน หรือว่าเทศกาลอะไรของชาวจีน ก็มักจะใช้สีแดงเป็นเหมือนเป็นสีประจำของชาวจีน สีนำโชคของชาวจีน แต่เรามาดูความหมายของ สี สีมงคลของชาวจีน สีมงคลของชาวจีนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสีแดง สีเหลือง สีทอง สีดำ น้ำเงิน เขียว ค่ะ ซึ่งสีขาวมีไหมคะ สีขาวไม่มีนะคะ ไม่ใช่ สีม่วงใช่ไหมคะ ไม่ใช่ สีแดงมีไหมคะ สีมงคลของชาวจีน สีมงคลของชาวจีนมีสีแดง สีแดงนะคะ มี สีเขียวมีไหมคะ มีค่ะ สีเขียวก็มี แต่เราเรามาดูความหมายว่าสีแดงหมายถึงอะไร สีแดงของชาวจีนหมายถึง โชคลาภ โชคลาภ สำเร็จ ความสำเร็จนะคะ สีเขียวหมายถึงอะไรคะ ให้นึกถึงต้นไม้ ต้นไม้ต้องมีอะไรคะ ความเจริญงอกงาม เจริญงอกงาม มั่นคง รุ่งเรือง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสีที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่งของชาวจีนก็คือสีเขียวค่ะ คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ ตามความที่นักเรียนคิดว่าอาจจะใช้สีแดง เพราะชาวจีนส่วนส่วนใหญ่ใช้สีแดงในวันตรุษจีนนะคะ